สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ก็คือหัวข้อวิธีการสร้างรายได้จาก Youtube นะครับ การสร้างรายได้จาก Youtube นั้นก่อนอื่นเราต้อง มีทั้ง Gmail นะครับ มีทั้ง Gmail แล้วก็ ทำการเปิดช่องของ Youtube ด้วยนะครับ <coughs> เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพาทำตั้งแต่ สมัคร Gmail ยันถึง การลงคลิปเพื่อสร้างรายได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันดับแรกนะครับ ให้ท่านเปิดมาที่ อ่า เบราว์เซอร์ของท่านแล้วครับ แล้วพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จีเอ็ม เอ ไอ แอล ดอท ซี โอ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท จีเมล นะครับ ดอท คอม นะครับ แล้วพิมพ์แล้วเข้าไป อ่า ปกติของท่านนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ถ้ายังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ท่านจะพบหน้านี้เป็นหน้าแรก ก็มาทำการสร้างบัญชี นะครับ มาที่เข้าสร้างบัญชี ผมแนะนำนะครับ ขอให้ อ่า ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ดีนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น อ่า อย่างนี้แล้วกัน ก็ใส่อีเมลเราไปเลยนะครับ เราต้องการอะไร รหัสผ่าน อ่ากรอกเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไป วันเดือนปีเกิดนะครับ ตรงนี้อาจจะใส่แปด เพศอะไรก็ใส่ไป นะครับ วิธีการสมัครนี้ก็ ไม่ยุ่งยากนะครับ เบอร์โทรศัพท์นี้ขอให้เป็น เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานจริงนะครับ เพราะว่าเราต้อง รับรหัสจาก Google นะครับ เพื่อที่จะทำการยืนยัน อ่า ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ เรามาพิมพ์ช่องนี้เอา ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ผมขอให้เปลี่ยนเป็น เอ่อ United นะครับ เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับการสร้างรายได้ของเรา นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อยู่ตรงไหนเอ่ย แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ตรงไหนนะ ช่วยกันหานะครับ <laughs> อ่านี่ United States นะครับ เสร็จแล้วติ๊กยอมรับครับ โอเค ตอนนี้ก็ โอเคละ เราก็ไปที่ขั้นตอนต่อไป อ่าเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการยืนยันบัญชีนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ ของเราจริงๆนะครับ แล้วก็มาเลือกวิธีการที่จะให้เขาส่งรหัสมา ผมให้เป็นส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วกัน แล้วคลิกทำต่อ ใน ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ รอข้อความเข้ามา อ่า ของผมเข้ามาละ ของผมในที่นี้ก็จะเป็น หกสาม ก็ดูนะครับ ในโทรศัพท์ของเรานั่นแหละ เจ็ดสองศูนย์สอง อ่า ตรงนี้ผมได้ละ หกสามศูนย์สอง เจ็ดสองศูนย์สอง โอเค เจ็ดสองศูนย์สอง อ่า โอเค คลิกทำต่อ อ่า กำลังประมวลผล เราก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ อืม เหมือนเน็ตจะมีปัญหาหรือเปล่า อ่า ไม่เป็นไร รอสักครู่นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ทำการยืนยันผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนถ้าท่านจะเพิ่มรูป เพิ่มรูปภาพก็คลิกที่เพิ่มรูปภาพได้เลยนะครับ แต่ผม ขอเป็นขั้นตอนถัดไปไปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ไปเพิ่มที่หลัง อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับ ชื่อของนะแล้วก็บอกชื่อเรานะครับ ที่อยู่อีเมลของเรา นี้นี้นี้ เราก็คลิกเข้าสู่ Gmail ได้เลยครับ อ่า เหมือนตอนนี้การวิธีการสมัคร Gmail ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค ตอนนี้เรามี Gmail แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสู่การทำงานของ YouTube กัน ตอนนี้เราสมัคร Gmail กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทัวร์ต่างๆนะครับ ท่านก็ลองคลิกดู เขาก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆของ Gmail ให้เรารู้นะครับ ว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างใหม่ๆ อ่ะเดี๋ยว ไอตัวเนี้ย ตัว Gmail อ่ะ เราสมัครปุ๊บ เขาจะพ่วงทั้ง อ่า Youtube คือเราสมัครเปิดบัญชีของ Google อันเดียวนะครับ จะเป็นทั้งบัญชี Youtube บัญชีอะไรทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราล็อกอินเข้า Gmail แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Youtube กัน อ่ะ ผมจะปิดไปทำไม อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดมานะครับ เราเปิด ไปที่ Youtube นะครับ เปิดมาที่ Youtube แล้วก็คลิกลงชื่อเข้าใช้นะครับ คลิกลงชื่อเข้าใช้ ปึ๊บมันก็จะดูดรหัสให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเราล็อกอิน Gmail ตัวนี้อยู่นะครับ อ่าเพราะว่าเราล็อกอิน Gmail ตัวนี้อยู่ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ อืมเปิดการสร้างรายได้นะครับเปิดการสร้างรายได้ อ่าให้ท่านมาที่นี้นะครับ อืมแล้วคลิกที่เครื่องมือจัดการวิดีโอ อ่า เครื่องมือจัดการวิดีโออ่าถูกแล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสร้างช่องของเราก่อนนะครับมาสร้างช่องของเรา ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เราก็ตกลงได้เลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูช่องของเราสักหน่อยก็คลิกแล้วไปไปที่หน้าแดชบอร์ด นะครับอ่าช่องของเราก็มีมาแล้วเห็นไหมครับ บี ดับเบิลยู โอ ที อ่านี่ช่องของผมนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เราได้ช่องแล้วเดี๋ยว เข้าไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดการสร้างรายได้กัน เสร็จแล้วนะครับให้มาที่ตั้งค่าช่อง อ่าตอนนี้เราจะเห็นว่าสถานะของ บัญชีเราเนี่ยของบัญชีที่เราเปิดใช้ YouTube เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับเดี๋ยวเราไปยืนยันก่อน เราคลิกยืนยัน นะครับ แล้วก็คลิกส่งข้อความรหัสยืนยันให้ฉันนะครับ ก็ระบุหมายเลขของเรา ที่จะให้เขาส่งข้อความมานะครับอ่าแล้วก็กดส่งเลย ก็ กดส่งไปเลยนะครับ อ่าสักครู่นะครับค่อนข้างช้า ผมก็ยังงงๆว่าทำไมวันนี้มันช้าๆ อ่าตอนนี้เราก็ไปเช็ครหัสนะครับจากเครื่องของเรา ของผมตอนนี้ก็คือ หกสี่หกห้าแปดสี่ นะครับ เราคลิกส่งเลย อ่าโอเคครับยืนยันบัญชี Youtube ของคุณ ได้รับการยืนยันเรียบร้อยนะครับก็ดำเนินการต่อ โอเคนะครับก็จะขึ้นสถานะเป็นยืนยันแล้วนะครับ ตอนนี้ พอขึ้นเป็นสถานะยืนยันแล้วเนี่ย เราต้องมาทำการ เปิดการสร้างรายได้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าของใครยังไม่มีปุ่มแบบนี้ครับแสดงว่า ภาษาที่ท่านใช้สมัคร Gmail นะครับมันเป็นภาษาไทย ก็คือ มันเป็นเอ่อมันเป็นประเทศไทยนะครับ เราต้องเป็นประเทศ สหรัฐนะครับเปลี่ยนเป็น อ่าเดี๋ยวเรามาทำการเปิด การสร้างรายได้กันนะครับเราก็คลิกที่เปิดใช้งาน นะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าการสร้างรายได้ผู้ผู้สถานะบัญชีเราก็อ่านไป นะครับแล้วก็คลิกที่เปิดใช้งานบัญชีของฉันนะครับ อ่าเราก็ติ๊กยอมรับทั้งสามอันเลยนะครับอ่านดูสักหน่อยนะครับอ่านดูกฎเกณฑ์นะครับ ข้อตกลงนะครับ แล้วติ๊กที่ฉันยอมรับนะครับ อ่ามันก็จะบอกวิธีการสร้างรายได้จากคุณนะครับตืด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 สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมไปที่การสร้างรายได้นะครับอ่าเราคลิกรับทราบเลยครับ อ่าโอเคตอนนี้เรา ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วครับก็ลองกลับไปดูที่ตั้งค่าช่องก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับกลายเป็นปุ่มสีเขียวแล้ว ตอนนี้เราก็มาทำการอัด คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะครับ ทำการอัดคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่ง เพื่อที่จะเอาลง ลองทดสอบดูในการสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบอัดนะครับก็ไปที่อัปโหลดนะครับ พอมาที่อัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการบันทึกโดย ใช้เว็บแคมนะครับตัวนี้เลย นะครับบันทึกจาก Youtube เลยเพื่อทำการทดสอบเฉยๆนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาเริ่มบันทึกกัน อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นตัวอย่างการบันทึกเพื่อที่จะทำการสร้างรายได้นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน อ่าเราคลิกที่อัปโหลดเลยครับอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทดสอบเราก็ตั้งชื่อเข้าไป ตั้งว่าทดสอบแล้วกันนะครับ วิดีโอทดสอบ การ การสร้างรายได้นะครับ เราก็ใส่คำอธิบายใส่แท็กไป นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่การสร้างรายได้ นะครับมาที่การสร้างรายได้แล้วก็ติ๊ก สร้างรายได้โฆษณานะครับอ่าแล้วยอมรับนะครับ โฆษณาเนี่ยก็จะมีโฆษณาซ้อนทับวิดีโอนะครับก็เราก็ลองดูเป็นยังไงครับนี่ครับสีแดงๆก็คือโฆษณาซ้อนทับวิดีโอใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบวิดีโอนะครับวิดีโอก่อนที่จะแสดงโฆษณาเรา นะครับก็ประมาณนี้เราก็เผยแพร่เลยนะครับ เผยแพร่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับเข้าไปดู วิดีโอของเรา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิดีโอนี้เป็นตัวอย่างการบันทึกเพื่อที่จะทำการสร้างรายได้นะครับผม
นะครับผม
อ่านะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
อ่าเราก็ได้วิดีโอแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปที่เครื่องมือจัดการวิดีโอ อ่าสังเกตดูนะครับว่าจะเห็น แถบสร้างรายได้ของเราตรงเนี้ยขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้ว แต่ ที่ตอนนี้เรายังไม่มีโฆษณาก็เป็นเพราะว่า อ่าเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ครับเป็นเพราะว่าตรงนี้การตั้งค่าช่องอ่า แล้วคลิกที่ ดูการตั้งค่าการ สร้างรายได้นะครับ แล้วมาที่ บัญชีของคุณถูกเปิดการใช้งานสามารถใช้งานเมลสร้างรายได้แล้วอ่าเดี๋ยวเราไปที่อีเมลของเรานะครับไปที่อีเมลของเรา นะครับแล้วเราลองมาเช็คดูว่า ขนาดนี้ บัญชีของคุณสามารถได้เปิดการสร้างรายได้แล้ว ช่วยเริ่มต้นการสร้างรายได้สรรพากรนะครับอ่าตอนนี้ เรามาเช็คดูที่อีเมลว่า YouTube เนี่ย ทางเขาเนี่ยได้ส่ง อีเมลตอบกลับมาว่าบัญชีเราเนี่ย สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้หรือยังนะครับ นะครับ อ่าเราก็อันนี้ก็เป็นวิธีการเช็คดูเฉยๆนะครับในอีเมล เดี๋ยวกลับไปที่ YouTube นะครับแล้วเรามาเลือกตรงฉันจะได้รับ ชำระเงินอย่างไรนะครับ แล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับเชื่อมโยง บัญชี AdSense นะครับ แล้วคลิกถัดไป นะครับแล้วก็ ทำการดำเนินการลงเข้าบัญชี Google นะครับโดยปกตินะครับก็คลิกไปตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะ ยังไม่นำเสนอนะครับผม อ่าผมก็มาให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราลองดูนี่ครับว่าวิดีโอเราตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือยัง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้เขายังไม่ทันไม่ได้ยังไม่ส่งโฆษณามาที่วิดีโอของเรานะครับ
อ่าครับผม สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นตัวอย่าง
ต้องใช้เวลารอสักนิดนึง การสร้างรายได้ก็เปิดแล้วนะครับตอนนี้ อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านมาติดต่อกับ AdSense เลยแล้วกันนะครับ Google AdSense ก็คือคลิกมาที่อ่าเครื่องมือจัดการวิดีโอนะครับ แล้วมาที่ อ่าตั้งค่าช่อง นะครับแล้วเลือกที่ ดูการตั้งค่า สร้างรายได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิดีโอ มาที่นี่นะครับวิดีโอแบบใด อ่ามาที่นี่ฉันจะได้รับเงินอย่างไรนะครับ แล้วคลิกเชื่อมโยงบัญชี AdSense เสร็จแล้วให้ท่านคลิกอ่านอ่านสักหน่อยก็ได้นะครับอ่านดูนะครับแล้วคลิกถัดไป อ่าใช้ดำเนินการบัญชีนี้แหละ ไปต่อเลยนะครับ อ่าพิมพ์รหัสของเราเข้าไป นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้ อ่า คลิกดำเนินการต่อนะครับ ตรงเนี้ยครับ เราต้องกรอกนะครับ เราต้องกรอก กรอก กรอกข้อมูลให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกส่งใบสมัครของฉันนะครับ หลังจากที่ท่านส่งใบสมัครแล้วอ่ะ เขาก็จะมี เอ่อ มีข้อความนะครับ จะอนุมัติเราหรือเปล่า ส่งกลับมาที่อีเมลของเรา เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ถ้าทาง Google เซีย อ่า AdSense อนุมัติแล้วเนี่ย เราก็เหมือนเขาก็จะพร้อมที่จะส่งโฆษณามาที่ช่อง YouTube ของเรานะครับ ช่องนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเขาอนุมัติแล้วอ่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เขาอนุมัติของผมแล้ว เดี๋ยวผมออกตัวนี้ก่อน ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอาจจะอธิบายวกไปวนมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเราทำกันแบบสดๆ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Gmail ข้อความที่ Google ตอบกลับของผมมาเนี่ย จะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวมาดูกัน อ่า อ่านี่ครับ ขอแสดง อ่า ขอต้อนรับสู่ Google AdSense ขอแสดงความยินดีใบสมัคร Google AdSense ของคุณผ่านการอนุมัติแล้วนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกมาส่งมาแบบนี้ครับ ขอแสดงความยินดี ใบสมัคร Google AdSense ของคุณผ่านการอนุมัติแล้ว คุณจะเห็นโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยครับ YouTube ไอตัวนี้ก็คือช่องของเรานะครับ ลิงก์ช่องของเรา บัญชี Google AdSense ให้คุณสามารถสร้างรายได้เนื่องจาก อ่า เป็นพันธมิตรนะครับกับ AdSense เท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอหลังจากที่เขาส่งตอบรับมาแล้ว เราก็จะเห็นโฆษณาอยู่ใน YouTube ของเรา โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ก็เดี๋ยวเข้าไปที่ช่องของผม อ่า อันนี้นะครับ ช่องของผม อันนี้ผมก็มีจำนวนการดู ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มนะครับ เพิ่งเริ่ม ประมาณนี้ เดี๋ยวเอานี่ครับ วิธีการสมัคร Facebook นะ อันนี้ช่องของผมเองนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาอัดวิดีโอ
เดี๋ยวดูนะครับว่าโฆษณาขึ้นตรงไหนยังไง
ครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสมัครใช้งาน Facebook นะครับผม
เอาแบบชัดเจนดีกว่า
ก่อนอื่นเราก็ ต้องทำการสมัคร
สวัสดีครับ
เมล สักหนึ่งเมลนะครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการตั้งรหัสผ่าน ก่อนเข้าใช้งานคอมพิวเตอร์
อ่านะครับ โฆษณาก็จะขึ้นตรงนี้ด้วย อ่านี่ครับ โฆษณาก็จะขึ้นตรง
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวมาที่ Start
ระหว่างคลิปวิดีโอของเราเห็นไหมครับ
มามาที่ Start เสร็จแล้วไปที่เอ่อ
อืม
Control Panel นะครับ
พอดีของผมตรงนี้มันเป็นเพจลิฟต์เฉยๆนะครับ
Control Panel แล้วให้เลือกที่ User Account
ปกติโฆษณาตัวข้างล่างเนี่ย มันจะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยขึ้นตรงเนี้ย
นะครับมาที่ User Account
จะเป็นประมาณนี้ครับบางทีบาง
แล้วมาที่ User Enter Account อีกครั้งหนึ่ง
คลิปเราเปิดอาจจะมีวิดีโอเล่นก่อนโฆษณาเราอะไรเงี้ยครับ
ครับผมแล้วมาที่ Create
นี่แหละครับก็คือ
a Password นะครับ
หลังจากที่ เราได้รับตัวนี้ครับ
เราก็เลือกเราก็ตั้ง
จาก AdSense แล้วนะครับ
password ที่เราต้องการ
เขาก็จะส่งโฆษณาไปที่ YouTube ของเราอัตโนมัติ นะครับ
อ่าข้างบนข้างล่างด้วย
หลังจากนั้นก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเหลือแต่วิธีการ ช่องทางนะครับ ช่องทางการ รับเงินจาก Google AdSense นะครับ ช่องทางการรับเงินเราก็จะเข้าไปที่ Google AdSense ก็จะเข้าไปที่ Google AdSense นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูว่าจะเข้าไปยังไง วิธีการเข้าเราก็ไปที่ YouTube ก่อนก็ได้นะครับ อ่าแล้วไปที่ นี่นะครับ เครื่องมือจัดการวิดีโอ อันนี้พูดถึงกรณีที่ท่านได้รับการยืนยันแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่าช่อง อ่าถ้าท่านได้รับการยืนยันแล้วเนี่ย ท่านก็มาตรงนี้เลยครับ ดูการ ตั้งค่าการสร้างรายได้นะครับ อ่า ท่านจะเห็นตรงนี้ครับ มันจะมีสองตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกตั้งค่า AdSense นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้า Google AdSense นะครับ อ่า มันจะเข้ามาที่หน้า Google AdSense หลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็มาตั้งค่าบัญชีนะครับ มาที่ตรงนี้ แล้วมาที่การชำระเงิน อ่า ถูกหรือเปล่า อ่ เดี๋ยวนะครับผมขอดูก่อน อ่านี่ก็ได้ครับตั้งค่าการชำระเงินมาที่ตั้งค่าการชำระเงิน นะครับเราก็กำหนดว่า แต่ขั้นต่ำเขาให้ที่หนึ่งร้อย ยู เอส นะครับให้ที่หนึ่งร้อย ยู เอส วิธีตั้งค่าเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเข้ามานี่ครับการตั้งค่า เราก็กรอกชื่อนามสกุลของเรานะครับ เดี๋ยวนะมันตรงไหนนะพอดี อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าวิธีการชำระเงินอ่ะท่านก็ลองเข้ามาอ่านดูนะครับมันแถวนี้แหละ นะครับวิธีการว่าให้เราชำระเงินไปทางบัญชีไหนอะไรแบบนี้ครับ ข้อมูลบัญชี มันตรงไหนนะ แล้วแถวนี้แหละครับคือมาตั้งให้ ให้ Google AdSense เนี่ยโอนเข้า มาทางบัญชีเราอะไรประมาณนี้ครับอยู่แถวๆนี้แหละแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้ เดี๋ยวนะครับ กลับมา ปึ๊บ การตั้งค่า Account เดี๋ยวลองใส่ชื่อ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับลองดูก่อน แล้วบันทึก มันไปตั้งตรงไหนนะทำไมมันเปลี่ยนไป นะครับ อืม Google AdSense มันมีการ เปลี่ยนสถานะไปนะครับผมก็เลยงงๆว่าตอนนี้มันเข้าไปตรงไหน ที่จะตั้งว่า วิธีการที่ ช่องทางการชำระเงินของเราเนี่ยเหมือนแบบให้เขาโอนมาอะไรประมาณนี้ โอ้ นี่ไงครับ นี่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  มาที่นี่ครับ มาที่นี่ปุ๊บ แล้วมาที่ อ่า การชำระเงิน นะครับ มาที่การชำระเงินเสร็จแล้วก็มาที่ แล้วมาที่การตั้งค่าการชำระเงินนะครับ ปุ๊บ เราก็มาติ๊กเพิ่มรูปแบบการชำระเงินนะครับ เราตรง แล้วตรงเนี้ยครับกำหนดค่าเราลองมาดูก็ได้นะครับ ก็คือเขาให้ขั้นต่ำเราอะ เป็นหนึ่งร้อยดอลนะครับ ก็เอาแบบนี้แหละ เพิ่มรูปแบบการชำระเงินนะครับ คือเราเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะโอนผ่านธนาคารบัญชีธนาคารอะไร หรือว่าจะโอนผ่านแบบนี้นะครับ อ่า เราก็ลองศึกษาดูนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมเขามี ตรงนี้ให้ท่านลองศึกษาก่อนนะครับ ข้อมูล โอนเงินผ่านธนาคารว่า เนี่ยครับ พอเราติ๊กเขาก็จะให้มีเราใส่ชื่อเจ้าของบัญชี ชื่อธนาคาร ตรงนี้เราลองศึกษาดูดีๆก่อนนะครับ ว่าทางธนาคารเราเนี่ยที่เราจะให้เขาโอนมาเนี่ย มีการรับรองกับเกี่ยวกับการโอนเงินระหว่างประเทศอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ โดยที่ไปที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ลองเนี่ยครับ ลองศึกษาดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ก็ถ้าเรามั่นใจปุ๊บเราก็ทำการกรอกบัญชีธนาคารปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอเสร็จขั้นตอนแล้วเราก็ พอ เราสร้างรายได้ได้หนึ่งร้อยดอลแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับ อ่า นี่ก็คือช่องของผมนะครับ ช่องของผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างรายได้ใน YouTube นะครับ ผมก็ได้นำมาฝากนะครับ อาจจะ อธิบายวกไปวนมานะครับ เพราะว่าเราทำไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ ผมเองก็ไม่ได้เข้ามาทำตรงนี้นานแล้วนะครับ แล้วอย่างหน้าตามันก็เปลี่ยนไป <laughs> ก็สับสนนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยไปด้วย ยังไงก็ติดตามกันดูนะครับ ติดตามกันดู ลองดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ